หลังจากที่มีการโพสต์ภาพคุณยายพิมพ์ อุ่นทีอายุ 85 ปี ชาวอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมระบุข้อความว่าใครพบเจอยายช่วยอุดหนุนด้วยยายไม่ได้มาขอทาน แค่ขอบริจาคลอตเตอรี่เก่าไปทำกระปุกออมสิน จนมีการแชร์ข้อความทางโลกออนไลน์เป็นจำนวนมาก ผู้สื่อข่าวได้ไปสำรวจที่บ้านคุณยายพิมพ์พบว่ามีพัสดุไปรษณีย์ที่ภายในมีลอตเตอรี่เก่า ถูกส่งมาหาคุณยายจำนวนมาก โดยคุณยายพิมพ์จะนำลอตเตอรี่เก่ามาทำกระปุกออมสินจำหน่าย ในราคาเพียงตัวละ 30 บาท เพื่อหารายได้มาเลี้ยงชีพ คุณยายพิมพ์บอกว่าอยู่บ้านเพียงลำพังคนเดียวโดยลูก 3 คนไปทำงานอยู่กรุงเทพ และแยกตัวไปมีครอบครัว จึงต้องทำกระปุกออมสินแล้วออกไปเดินขายเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพ แต่ส่วนใหญ่จะขายไม่ค่อยได้ นอกจากนี้ปัจจุบันคุณยายพิมพ์ยังป่วยเป็นโรคนิ่วในไต ต้องรับประทานยาเพื่อระงับอาการปวดไว้ เนื่องจากไม่สามารถผ่าตัดได้เพราะอายุมากแล้ว ส่วนระยะเวลาการทำกระปุกออมสิน1ใบจะใช้เวลา 2-3 วัน เพราะต้องใช้เวลารอจนกว่ากาวจะแห้ง โดยวัสดุที่ใช้ส่วนใหญ่ใช้ลอตเตอรี่เก่า ซึ่งก่อนหน้านี้ขาดแคลน แต่หลังจากมีการแชร์ข้อมูลทำให้ธารน้ำใจหลั่งไหลส่งลอตเตอรี่เก่ามาให้คุณยายเป็นจำนวนมาก โดยคุณยายไม่เคยคิดที่จะไปขอทาน หรือขอรับเงินบริจาค เพียงแต่แวะเวียนมาหาและมานั่งคุย หรือมาเรียนการทำกระปุกออมสินก็ดีใจแล้ว